คาร์เตอร์คือบ่ใส่เอาลูก
ก็
มื้อนี้เขาเจ้าสิเฮ็ดหยัง ใส่ของขวัญ มื้อนี้คาร์เตอร์จะจับฉลาก ของขวัญคาร์เตอร์แบบกล่องใหญ่
ไปเลยบังคับออกไปเลย
งบประมาณจักบาท คาร์เตอร์ใส่หยังแหน่ในของขวัญน่ะ
ขนมครับ
ฮะ
ขนม
ขนมหยังแหน่
ต้องถือครับ
โอ้คาร์เตอร์ได้แบบกล่องใหญ่น่ะ อ่าผู้ใดสิได้ของคาร์เตอร์น้อบาด ผู้ใดได้ของคาร์เตอร์ต้องโชคดีแน่ๆเลย
เออมีขนมหวาน
ฮะ
เออมีขนมหวาน
เออ
แบบนะ
ได้คาร์เตอร์นี่แบบได้ของคาร์เตอร์นี่แบบคุ้มเลยล่ะ
แบบละ กินได้ทั้งปี
โอ้โห คาร์เตอร์ต้องให้ได้แบบกล่องใหญ่ๆเด้อ แม่ขอให้จับฉลากได้กล่องใหญ่ๆเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ของขวัญ
ฮะ
เดี๋ยวผมจะให้ของขวัญ
อ่า ขอให้โชคดีได้กล่องใหญ่ๆนะ บ๊ายบาย